ในหลวงพระราชินีเสด็จเปิดซีเกมครั้งที่ 33 พระราชทานพระราชดำรัสเปิดการแข่งขันณราชมังคลา ไทยเจ้าภาพต้อนรับนักกีฬา 11 ประเทศ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 33 ณ ราชมังคลากีฬาสถานโดยมีนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรีและผู้บริหารการกีฬาแห่งประเทศไทยเฝ้ารับเสด็จ ทั้งสองพระองค์ทรงลงพระปรมาภิไธยในสมุดที่ระลึกก่อนทอดพระเนตรชุดการแสดงแสงสีเสียงและศิลปวัฒนธรรมหลากหลายรูปแบบ จากนั้นสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จร่วมเดินเข้าสู่สนามพร้อมนักกีฬาทีมชาติไทยก่อนที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะพระราชทานพระราชดำรัสเปิดการแข่งขัน ภายหลังมีพิธีเชิญธงชาติธงซีเกมและคำปฏิญาณของนักกีฬาตามด้วยการวิ่งคบเพลิงโดยตัวแทนนักกีฬาไปจุดไฟในกระถางคบเพลิงพร้อมการแสดงโดรนปิดท้ายพิธีเปิดอย่างสง่างาม การแข่งขันซีเกมครั้งนี้มีนักกีฬาจาก 11 ประเทศ รวม 8,266 คน ลงชิงชัยใน 50 ชนิดกีฬา จัดการแข่งขันในระหว่างวันที่ 9 ถึง 20 ธันวาคม 2568 ในกรุงเทพมหานครและชลบุรี โดยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจะทรงร่วมแข่งขันเรือใบประเภท คิวโบ๊ท SSL 47 ในนามทีมชาติไทยระหว่างวันที่ 15 ถึง 18 ธันวาคม ณ อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี